สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ โอ้เดี๋ยววันนี้นี่ช่างเจมีเพื่อนมานะครับนี่ไอแท็กซิ่งเหมือนกันนะ เครื่อง อาร์ ที ร้อยสิบนะครับคันนี้ เอ๋ย ต่อ แต่คันนี้ไม่ได้แต่งนะ ขอบหน้านี่น่าจะ ขอบสิบสี่นะครับ ขอบเล็กมากเลยข้างหน้าน่าข้างหลังน่าสิบห้านะ หกล้อเหมือนกันนะ คันนี้สีน้ำเงินนะฮะ
ตอนฟิลตันเกิล ตอนฟิลตัน
นอนตี
มาประมุย เชื่อตู้
ชื่อ
อนุไอ้กัตยุทายอ่ะดู ฮะ ตั้งอะไรแต่ เอาไอ้ช่วยอะไร ไอ้ยี่ชนดี
รถช่างจีนี่ตัดทางโน้นครับมายุคา พวกแกทางโน้น ทีนี้แต่ของผมทางนี้นะ วันนี้เงียบเพลงแล้วคันนี้ <laughs> ไม่มีเนี่ยนะเมื่อวานผมเปิดเน็ตให้นะ เปิดไปก็ติดลิขสิทธิ์เลยนะเอาไปแก้ตั้งนานนะ ว่าทุกวันนี้แก้ยากมากเลย มีเพลงนิดเดียวนั่นก็ติดลิขสิทธิ์เลย จบเอาสาร ไม่เยอะเท่าเมื่อวานนะแต่สูสีเมื่อวานนะ เมื่อวานนี่ใส่ ได้เยอะกว่านี้ครับถ้าปิกมันดีนะอันนี้มิกใหญ่ๆอยู่ ใส่ปุ๊บมันเบะออกข้างนะข้างบน เนี่ยเบะชอบเบะข้างนี่แหละ ใส่เยอะปุ๊บเบะ จะใส่สูงก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวรอรถวิ่งนะเดี๋ยวค่อยถ่ายอีก แป้ว โอ้เอาเสร็จจริงๆครับวันนี้ น่าจะตอนเย็นๆจะได้ขึ้นไปนะ โอ้ตัดอันนี้เสียวแทนนะ เดี๋ยวมันกระเด็นถ้าใบหลุดขึ้นมาเนี่ย แต่ก็เอาเลยครับการตัดทุกวัน นี่จะเป็นนาผมนะปีนี้นี่สวยนะ สวยมากครับปีนี้ พอได้เกี่ยวอยู่นะ แต่ตรงนี้มันไม่ได้ครับตัดไปสองรอบแล้วนะมันไม่ไม่งอกครับ ปลูกก็โดนฝนนะ สองรอบเลยเลยไม่ได้ตัด ไม่ได้หว่านใหม่ครับตรงนี้หว่านใหม่นะสองนานี่ ไถหว่านใหม่ครับต้องลงทุนสองรอบนะ อืม ก็หว่านข้าวเลยก็โดนเจอฝนเลยเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ